อืม นี่ทุกคนตอนนี้คือเฮาซิมาจีข้าวปลาป่ากินกัน
โอ้อากาศชนะโลกมา
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
อะ ระวังเด้อ
เละบ่มี
ดีดีๆเด้อ
เดี๋ยวสิ
คือของต้นที่จำเป็นเนาะเวลาไปกินเจียงเฮือนไผน่ะต้องมีของต้นแบบนี้
ฮัลโหลสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI <laughs> วันนี้คือเฮามาบ้านที่ อยู่ใกล้ๆกับบ้านอาคาน้อยเนาะเฮามากินเจียงก็คือ ปีหนึ่งเทื่อนึง กินเจียงอันนี้นะบ่แม่นกินเจียงปีใหม่เด้กินเจียงถ้าเทียบกับ ไทยลาวก็น่าจะแม่น บุญเข้าพรรษานะทุกคนแต่ว่าเป็นบุญของอาคาเนาะ อาคาก็เขาจะเอิ่นว่าเยคุงหาเพอหาเพอ <laughs> ตอนนี้เฮามาบ้านเขาแล้วก็กินข้าวแต่ละเฮือน ไปกินข้าวอยู่เฮือนอ่าพี่น้องอะนะต้องไปไปคือแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนแบบนี้ เฮาก็พาของขวัญมาเนาะ ของขวัญบ่ได้ออกจากเฮือนจักเทื่อแล้วก็ดีใจ นี่กำลังย่างไป เมื่อกี้คือเฮาไปกินอยู่เทิงแล้วก็มันมีเสียงตู้เสียงเพลงหลายก็เลยว่าบ่ถ่ายให้ คือคือแต่สองบ้านเลยทุกคน แถวนี้นะเฮาไปมาเมื่อแล้วอยู่นี่มีบ้านคน แล้วก็ฟากนี่เป็น เป็นคนที่ว่ามาอยู่ไหม พี่น้องของอาคาน้อยเนาะ เขามาอยู่ไหม หากมาอยู่ปีนี้ปี มาแต่ปีไกลก็มีแต่ว่า ส่วนหลายมัน ลูกอ้าวเขามาอยู่นะอ่ะ มาอยู่ปีนี้เนาะแต่เขาบ่มาบ่ได้มาจักเทื่อนะ มาตอนนั้นเขาเจ้าทางที่เฮ็ดเฮือน แล้วก็หลังจากนั้นบ่ได้มาเลยว่าเขาตั้งเฮือนอยู่ไสยังบ่ได้เข้าเฮือนเขาเทื่อเนาะก็เลยว่า มานี่เนาะทุกคนนี่ จะเป็นคือได้บ้านไม้เลยแหละเพราะว่าเขาจะ มาอยู่ไม้เด้ เขาจะมาแต่อุดมไซเมืองนาหม้อพุ่นน่ะ มาอยู่อยู่นี่ ต้องได้ใหญ่มาเพราะว่าอยู่พุ่นหันบ่มี บ่อนทำมาหากิน มาอยู่นี่ก็ ได้ตั้งเฮือนไม้หมดแบบคือได้เริ่มไม้หมดเลยหั้นนะ ได้สร้างเฮือนไม้ ได้ปลูกอีหยังไม้ แต่ว่าทั้งพี่นี่ถ้าว่าดูมันนะมันจะมีดิน มีดินหลายเลย ถ้าว่าผู้ใดที่ดูมัน ทำมาหากิน ก็ มี มีเงินมีคำไว้ นี่ นี่ก็เฮือนพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็เฮือนพี่น้องคือกันเดี๋ยวเฮามา อันนี้ก็เฮือน พี่น้องอาคาน้อยคือกัน เป็นลูกของ ของลุงของอาคาน้อยเนาะนี่ และอันนี้จะเป็น ลูกลูกของอาวของอาคาน้อย เขาจะมาอยู่นี่หมด นี่ ฮัลโหล ปะชมจะเจอตัวอย่าง <laughs> ถึงนี้ เต็มแต่ป่าเมื่อไหร่ทุกคนอยู่ ใกล้ๆนี่ป่า นี่ อยู่เงียบๆสุดแถวนี้นะเงียบ เงียบอีหลี นี่อันนี้จะเป็นเฮือนของ เฮือนอัน ลูกเอ้ยเนี่ยก็ลูก อาวของอาคาน้อยเป็นไปเอื้อนอะเอ้ยของอาคาน้อยเนาะ เดี๋ยวหาสิเข้าไปเบิ่ง นี่ถึงก็สิประมาณนี้ ฮัลโหล นี่ประมาณนี้ ทางในเฮือน โอ้มีหมักแตงบักหลาย เต็มเลย ไปเก็บอยู่ไฮมาเนี่ยนะ เฮ้ยสิโหยสิสิงอ่ะมาว่างอ่ะ เฮ้ย
我们牛不鸡一谈多来些。
บักหลาย งามเล่าเสียหน่อยไปกัน
嗯，
นี่เพื่อนของเอ๋ยผู้นี้
还要我可能的。
หากมาทำอิดเลย อยู่แบบนี้
还来好快，我买不你。
แต่ละคน นี่ เวลากินเจียงนะเราต้องตำข้าวปลาปลาแบบนี้ ต้องตามเลยทุกคนบ่ตามบ่ได้
哎，
แล้วเวลาเรากลับไปเขาจะจะห่อให้เราเป็น แบบว่าของอิหยังก็ของต้องได้ถือเขา
人家你们给吃的就就这么。
เป็นของต้อนอีหยังนะ นี่จ้ะ เออ <laughs> ของขวัญ มันหยังมันหยัง
哎哎哎哎
<laughs> จุกไงอ่ะ อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ให้ให้ให้เบิ่งนี่ดูเบิ่งนี่ดู เบิ่งนี่ดู
เฮ้ยพี่จ๋ามาจะ
ของขวัญ ให้หยังวะ นี่ทุกคนตอนนี้คือเฮาสิมาจีข้าวปลาป่ากินกัน นี่คือตัวที่ยังบ่ฉีเทือเนาะตามสำเร็จแล้วก็เอาไว้ แล้วก็นี่กำลังจีสุก นี่แหละแซ่บ ของขวัญ กินบ่ ฮัลโหลเอ๊ะ มาคุซิโช กินบ่ได้กินบ่ได้ อืมมันจะทำมาคือ อย่างนี้เนี่ยคือ กินบ่ได้ เออ เดี๋ยวจะดิ อืม อืม อืม
อืม อ่าเชื่อ นี่คือของโอ๊ย โอ้ นี่คือของต้นที่จำเป็นเนาะเวลาไปกินเจียงเฮือนไผน่ะต้องมีของต้นแบบนี้
那个开你了嘛你嘛你。
แต่ว่า เฮามาเฮือนเอื้อยแล้วก็แบบได้หลายกว่าเฮือนอื่นๆหั้นนะ คือปกติมากินเจียงนี่มากินข้าวแล้วก็ก่อนไปก็เอาข้าวปลาปลาแบบนี้กับหยัง แต่มื้อนี้คือเฮากินอยู่เทิงมาเนาะ แล้วก็บ่อยากก็เลยจี้ข้าวปลาปลากินแล้วก็สิกลับเฮือนแล้ว นี่
哎，嘟嘟你嘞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 ，
ลาเซอร์
嘟嘟你嘞，嘟嘟你嘞，嘟嘟你嘞，
อืม ได้เวลากลับบ้านแล้ว คือมื้อนี้คือเขาเจ้ากินหมดมื้อเลยแต่ว่าเฮาเป็นบ้านอื่นเฮาก็ต้องกลับก่อนเนาะ เพราะอยู่เฮือนก็บ่มีไผอยู่แดอากินน้อยกับขมันก็ไปสวนเนาะไปเบิงหมูไปเบิงปลา คือบ่ไปบ่ได้ต้องไปนะ นี่ของต้อนจากเอื้อยเด้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นเฮือนพี่น้องเขาแหละ แต่ เขาน่าจะไปกินเฮือนอื่นเพราะว่า อันกินเจียงเทื่อนี่คือต้องได้แลกเปลี่ยนกันไปกินค่ะทุกคน เดี๋ยวก็มากินเฮือนเฮาเดี๋ยวก็ไปกินเฮือนเขาอีหยังประมาณนี้นะ อันนี้ไปเฮือนนี่ เมื่อกี้เข้าไปเฮือนเขาแล้วก็เขาเจ้ากินข้าวอยู่เนาะทุกคน กินเหล้ากินเบียร์ <laughs> ม่วนๆอยู่เฮาก็กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยว่าสิแวะซื่อๆเนาะ นี่ได้ของต้นเยอะแยะ <laughs> บ๊ายบายไหม นี่บ๊ายบาย <laughs> กับคนเดียวหั่น ขับรถไปได้มันก็ลม ถึกลมนี่ ของขวัญสิกลับแล้ว เฮาเอามอเตอร์ไซค์มา ทางก็ เปื่อนสุดๆเลย บ๊ายบายไหมลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่
อืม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 
<laughs> อยากกลับแฮงละ กลับบ้านแล้วเด้อมาบ๊ายบายนะของขวัญบ๊ายบาย <laughs> นี่ ฮัลโหลทางบ้านเฮาสิประมาณนี้เด้อทุกคน
ตอนนี้
ยามฝนน่ะ
เส้นทางขาดมัด
ไปทางใดก็บ่ได้นอกจาก
ขาดมัด
บ้านใกล้เคียงกัน เนาะ
อืม
ทางใดก็ขาดหมดน้ำแห้ง น้ำจักมาแต่ทางใดต่อทางใด โอ้ อุ้ย อุ้ยไปได้บ่ นี่ ลงดู ลง ลงอ่ะ <laughs> ฮัลโหล
เตอร์มัด
ย่าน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 
โอ้ เนี่ยสิ อบยา โอ้ก็ชนะโลก็มา
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
อะ ระวังเด้อ
เด็กบ่มีนี่
มือสุด ปาโท อันตรายสุด นั่งอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
ของกันให้ดีๆลูก
อยู่ดีๆเด้อ กลับมาถึงบ้านแล้ว น้องขวัญหลับเลย ระหว่างทางอันไปบ้าน ผางามกับบ้านนี้คือหนึ่งกิโลซื่อๆทุกคน ใกล้ๆกัน อู้ หลับแล้ว